บอลครับเนี่ยครับ
ซุปเปอร์บอลโอ้
และผู้ที่จะมาเป็นคู่ต่อสู้ของซุปเปอร์บอลทวินสเปเชียลครับนักชกมุมแดงครับโอ้โหชื่อเรียกว่าดุดันมากครับออกรบวรวินิตครับ
อ่า ออกรบ
มา
โอ้กำลังฟิตเลย
สีผมกับสีกางเกงเข้ากันมากครับแมทกันจริงๆ มุมแดงครับออกรบวรวินิตครับ
อ่าฟังกติกา
มุมน้ำเงินซุปเปอร์บอลทวินสเปเชียล ซุปเปอร์บอลนี่ได้สูงยาวครับ
อ่า ออกรบก็สีน้ำตาลนะ
หนาเลยครับ
ซุปเปอร์บอลก็สีส้มนะดูให้ดี
อ่า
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 ออกรบก็เป็นมวยซ้าย
ครับ
ซุปเปอร์บอลมวยขวาเอออย่างเงี้ยต่อยกันง่ายหน่อย
อ่า
ระวังโบ๊ะนะทีเดียวนะ
อ่า
เออนกเลยนะจังจับจังหวะดีๆอ่ะ
ออกรบครับเดินเข้าหาเลยมาดุเลยครับมาดุเลย
อืม อ่า เออมันจะต่อยกันง่ายขึ้น แต่ระวังหัวชนอย่างเดียวเพราะว่าซ้ายกับขวาเนี่ย
ครับ
การออกอาวุธเนี่ยมันจะหัวไปก่อน
ครับ
ฉะนั้นก็ระวังหัวกันไว้ให้ดีทั้งมวยทั้งคู่จากประสบการณ์นะ
ครับ
เออ
แทกขวาตลอดครับออกรบ
อืม
เดินเข้าหาครับขวา
อืม ออกรบก็จะเป็นมวยฝีมือ
ครับ
ตามสายตานะ
อุ้ยอุ้ยนะ
อืม
ยังออกอาวุธไปติดการ์ดของซุปเปอร์บอลครับ
ซุปเปอร์บอลก็ยังไม่ค่อยออกอาวุธเท่าไหร่ยังดูเชิงบ้างผมว่า
อ่า
ออกรบออกอาวุธไปก่อนแล้วนะ
อุ้ย
เอ้ยดูคู่นี้น่าจะมันหน่อยละ ออกอาวุธแต่ละปักปักปักเลย อืม ออกรบนี่น่าจะเป็นมวยฝีมือ
ครับ
อ่า ซุปเปอร์บอลก็น่าจะอ่า เป็นมวยหมัดหนักหน่อยแต่ว่าก็รอจังหวะนิดนึง ไป รอออกหมัดขวานั่นแหละ คนนึงออกหมัดซ้ายคนนึงออกหมัดขวาแหละ
ซุปเปอร์บอลครับวนออกซ้าย มีซ้ายขวารบกวนครับ
อืม
ออกรบนี่
อืม
กระแทกขวาตรงนำตลอดครับเก่งหมัดซ้ายแน่นเลย
อืม อืม
นี่ครับมาอีกแล้วครับลำตัว
อืม อ่า ซุปเปอร์บอลก็ต่อยขวาดีเหมือนกันใช้ได้
เอ้ยกระแทกขวาตรง
อ่า
โอ้โหนี่
อ่า
ทางโปรโมเตอร์หนึ่งแจ้งมาแล้วครับ
ซ้ายกับซ้ายกับขวาระวังหัวให้ดี
ออกรบนี่อายุแค่สิบห้าครับพี่ละ
แล้ว
โอ้โห
ใช้ได้อ่า อาจจะ อาจจะจะทุดท่วมไปนิดนึง อาจจะไม่ค่อยวิ่ง <laughs> ตื่นถือขี้เกียจตื่น
เด็กกำลังโตเด็กกำลังโตอ่า
อ๋อกำลังกินกำลังนอนไง
อ่า
เออ
พอได้รูปร่างได้เลยครับอายุสิบห้า
ฝีมือดีนะบอกไว้ก่อนเห็นไหม
อุ้ยโอ้โหย
ฝีมือดีโอเคเลย ออกรบ อืม
ซุปเปอร์บอลพยายามสกัดที่ลำตัวนะครับออกรบต้อนเข้ามุมอุ้ย
เออ ซุปเปอร์บอลน่าจะ รอจังหวะ
มา
เออเจอเจอฮุกเป็นไงเจอฮุกขวา
ถึงกับผวาเลยครับซุปเปอร์บอล
อ่า อ่า
โอ้โห นี่
ติดเตี้ย <laughs> เตี้ย
แค่ยกที่หนึ่งนะครับ
แค่
ดุจริงๆครับมวยคู่นี้
แค่แค่ละละครังจะหมดยกก็นักมวยก็ตกใจแล้ว
<laughs> หมดยกที่หนึ่งครับโอ้โห
เป็นโรคภูมิแพ้เป็นสิบปีแล้วนะเจ็บคอเนี่ยประจำหายใจครึ่งครึ่งปอดอะไรเงี้ยทรมานนะทางภรรยาเขาบอกลองกินนี่สิเบอร์หนึ่งพอกินก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยนอนค่อนข้างจะหลับลึกกว่าระบบการหายใจกับการนอนลึกๆหายใจดีขึ้นนะ
เออ
บอกซ้อมน้อยแต่กินเยอะฮะ
เออเออ
น้ำหนักหมัดเลยดีฮะ
ออกหมัดดีโอเคอยู่
น้ำหนักหมัด
นี่ก็เป็นหนึ่ง
ถือว่าโอเคเลย
นี่เป็นหนึ่งความหวังของผมครับ
แล้ว
อ่า
รบกวนเฮียนฤทธิ์ดูไว้หน่อยนะครับ
อ่า
นี่คือความหวังของผมในอนาคต
นี่เยาวชนเหมือนกันนะสิบห้าเองเพิ่งสิบห้าเอง
ขอเวลาอีกสองสามปี
นะ
หนึ่งปลุกปั้นมากี่ปีแล้วออกรบได้ปั้นมากี่ปีแล้ว
เฮ้ยปีเดียวก็ ปีเดียวก็ชิงได้แล้ว
ตอนนี้เขาหัดมวยสากลมาได้ประมาณน่าจะเป็นปีที่สองครับ
ปีที่สองครับเข้าปีที่สอง
อ๋อเพิ่ง อืม
ยกที่สอง
Round two ระหว่างซ้ายกับขวานะ นักรบมวยซ้ายบางบอลก็มวยขวา
นี่ครับ
ดูคู่นี้มันต้องต้องชิงหมัดอะชิงออกอาวุธอ่ะ อืม ใครจะเข้าเป้ากันนะ อ่า
นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ นักมวยที่ดีต้อง จ้อง หมัดคู่ต่อสู้แบบนี้ครับ
อืมใช่ต้องไม่หลับตา
พยายามต้อนเข้ามุมครับออกรบ ซุปเปอร์บอลนี่ก็ พริ้วครับ
อืม
มา
อืม บอลรอจังหวะอ่า อ่า อืม
ออกรบนี่ประมาทไม่ได้นะครับต้องไม่ประมาทซุปเปอร์บอลนะครับได้ช่วงชก
อืม อืม อืม
ในความยาวนี่โอ้โห
อ่า ยาวกว่า
โอ้เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว พิษสงน้ำหนักหมัดของออกรบอาจจะ
อืม อืม
สร้างปัญหาให้กับซุปเปอร์บอลแล้วครับตอนนี้
อืม
อุ้ย
อืม
ซุปเปอร์บอลครับ อุ้ยแม่
ไม่
ยังดีครับสายตายังดียังหลบได้ครับ
เมื่อกี้ แมงวันตายไปหลายตัวเลยเมื่อกี้
<laughs>
ชอบผิดชอบผิด อ่า ซุปเปอร์บอลครับจริงๆแล้วมวยรอจังหวะดีเหมือนกันนะ ประมาทไม่ได้นะ หมัดขวาดีด้วยต่อยขวา อันตรายด้วยหมัดขวา
ครับ
เออนักรบห้ามประมาทเลยนักรบอ่ะ
คู่ต่อสู้มีอาวุธหนักก็ต้องการอย่าตกครับ
เออ ใช่ เออ เออ เออ
การป้องกันต้องแข็งแกร่งให้ได้ตลอดนะครับอย่ารั่วฮะโอ้โห
เออเออ เออไม่กลัวด้วยเออ เพียงแต่
โอ้โห
ต่อยจั่วลมไปหลายครั้งแล้ว
ออกรบครับยังเดินหน้าจี้เข้าหาครับ
เออ
นี่ครับกระแทกหมัด
อืม ใช้ฝีมือนะ
ขวาได้สี่ห้าหมัด
อ่า นักรบก็ใช้ฝีมือตัวเองให้เป็นประโยชน์ล่ะ สายตาดีอยู่ โอเคเลย มีเย็บขวาต่อยซ้าย
เอาละตอนเข้ามุมแล้วยังไง
ส่วนบางบอลก็ ส่วนบางบอลก็คอยกระแทก
อุ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่า
แม่
อย่างแกล้งแกล้งแกล้ง
ยัง ยังประคองได้ครับซุปเปอร์บอล
แกล้งแกล้ง
อุ้ยเม่กระแทกซ้ายตรงได้สองหมัดเหมือนกัน
เออ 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 รู้แล้วใช่ไหมเสียงดังโป๊ะโป๊ะคืออะไร นักมวย
เอ้ย โอ้ยโอ้ยแม่
เอ้ ย
สายตายังยอดเยี่ยมครับ
หมดยกที่สองหมดยกที่สอง
หมดยกที่สองครับ
เสียงแหบเสียงแหบเจ็บคอ เบอร์หนึ่งสมุนไพรของวิตี้ซัดเลย ห้า เม็ดที่มันเจ๋งคือตื่นนอนแล้ว ความระคายเคืองความแสบแสบคอหรือเจ็บคอมันจะมาพร้อมไข้ขึ้น แต่เนี่ยไม่มี เฮ้ย ใช้ได้ว่ะ
ทำให้ส่งผลให้น้ำหนักหมัดเยอะด้วยฮะ มีอาการเหมือนกันครับซุปเปอร์บอลนะโดนหนักๆนี่มีสะดุ้งนะ
เออ ไปตรงนี้เลย
หายใจลำบากเลยทีเดียว เนี่ยครับภาพช้านะครับของยกที่สอง
มวยปั้นมวยปั้น
เนี่ยครับ โยกศีรษะหลบนะครับเนี่ยครับลำตัวโอ้โห
เพชรบางบอนต้องใช้ความยาวให้เป็นประโยชน์แล้ว
ยกที่สาม
ออกรบ ชก อ่า
อุ้ยแม่
กระแทกแย็บได้ดีเลยออกรบ
กระแทก โอ้โห กระแทกแยบขวาแม่นเลยครับทะลุกาดเลย
อืม อืม
ยังไงครับ
อืม
ยกนี้ซุปเปอร์บอลมาเปิดหน้าสู้แบบนี้ยังไง
อ่านะใช้ความแข็งแกร่งเข้าสู้
นี่ครับ
อืม
เปิดหน้าสู้เลยครับซุปเปอร์บอล
อ่า
แยบซ้ายรบกวน
อืม
ซ้าย
เอานะ อ่า ไป
อื มเก่งหมัดขวาแน่นเลยเหมือนกันครับทางด้านซุปเปอร์บอล
ครับ
อุ้ยแม่
อืม ต่อยหมัดเบิ้ลๆเลยนะ
ครับ
ต่อยลำตัว ฮุกบนอะไรเงี้ย
แต่ออกรบนี่เข้ามารับรัดกุมครับเดินหน้ารัดกุมนะครับ
อืม อืม
อืม
อืม กระแทกหมัดขวาได้ทีไง
แยบขวานี่แม่นยำครับออกรบ
เอ้ยเพชรบางว่าแม่นเหมือนกันนะเพชรบางบอนนะ
นี่ครับ ออกแยบซ้ายแยบขวาได้แม่นยำครับออกรบเนี่ยครับ อุ้ยสายตรงโอ้ยมีพังงะแล้วครับยังไงครับ
ซุปเปอร์บอลเออ
ประคองไหวไหม โอ้โหหน้าแดงเลยครับซุปเปอร์บอล
เอาไหมเอาไหม อ่า อ่าออกเอ้ย
อุ้ย โอ้โห
แม่เรากินเหล็กกินไหลมาเว้ย เออเราทนได้อืม
อืม
ซุปเปอร์บอลบอกต่อยมันเลย อ่า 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 สู้เหมือนกันอ่า
อุ้ย
อ่า
โอ้โหเน้น
เอาออกรบก็
เน้นเน้นเลยฮะ
พยายามละพยายามจะเก็บคู่ต่อสู้แล้ว อ่าซุปเปอร์บอลก็ใส่เหมือนกัน นะ พยายามจะเก็บคู่ต่อสู้ในยกนี้ละอ่าออกรบ อ่า
ต้องการเผด็จศึกให้ได้ครับออกรบ
อ่าใช่ อ่า
อืมแต่ซุปเปอร์บอลก็สู้ครับ
อ่า อ่า
เนี่ยครับโอ้
สู้เออหมัดขวายังแม่นอยู่ใช้ได้ อ่า
โอ้แต่หน้าเริ่มแดงเลยครับทางด้านซุปเปอร์บอล
อืม อืม อืม
โอ้ยโอ้ยลำตัวโอ้ย
อืม อืม
ยังไงครับสะดุ้งเลยลูกนี้
ลำตัว ลำตัว โอ้ยกรรมการ
กรรมการแม่ ดูแล้ว
ยุติแล้ว
save นักมวยไว้ก่อนครับ
เซฟนักมวยครับ ยกที่สามใช่ไหมยกที่สาม
ต้องยุติการชกเลยนะฮะ
อืม อืม
เอาจะลงเลยนะแม่มีธุระเหรอ
นะ
ออกรบแม่
ยังไม่ชูมือเลยเออ
<laughs> สงสัยสงสัยจะมีธุระฮะจะลงเวทีแล้ว <laughs> ไม่ให้ชูมือเลย
นัดเด็กเอาไว้
โอ้โห ก็ไม่ครบคู่นี้ไม่ครบหกยกนะครับ ออกรบวรวินิตครับก็เอาชนะน็อกซุปเปอร์บอลทวินสเปเชียลไป อ่า